สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny เก้าเก้าเก้า ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิล กราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะทั้งการกดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks บางคนบางท่านก็โอนนอกรอบให้ Kru Sunny กราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนเลยนะคะ วันนี้มาทักทายทุกคนเช่นเดิมค่ะ กับหัวข้อปิ๊งแวบ จักรวาลกำลังจัดเตรียมของขวัญใดให้แก่คุณเร็วๆนี้นะคะ Kru Sunny มีความรู้สึกว่ามีพลังงาน บางท่านบางคนหลายท่านหลายคน เหมือนต้องการหาคำตอบอยู่ ว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างไหม หรือบางคนบางท่านทำงานเป็นผู้ให้มาตลอด ให้แบบไม่มีเงื่อนไข ให้แบบไม่คาดหวัง และตัวคุณเองก็ผ่านบททดสอบมากมายมาในชีวิตแล้ว ณวันนี้จักรวาลต้องการส่งข้อความถึงคุณค่ะ ว่าท่านได้จัดเตรียมของขวัญไว้ให้คุณแล้ว และคุณก็จะได้รับเร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้ก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน อย่างเร็ว หนึ่ง เดือน อย่างช้า สาม เดือน ไม่น่าเกินนี้ หรืออย่างเร็วจริงๆแบบด่วนสุดภายใน เจ็ด วัน ฉะนั้นเรามารับฟังข้อความกันนะคะ ก่อนอื่นกัลยาณมิตรทุกท่านอย่าลืมขอบคุณตัวเองนะคะ ยิ้มให้ตัวเอง ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้รับค่ะ เพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ การที่เราได้รับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิต มันเป็นสิ่งที่เป็นของขวัญจากจักรวาลนะคะ ฉะนั้นยิ้มและขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับค่ะ ยิ้มให้ตัวเองและยิ้มให้บุคคลที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะ และใครทักทายกันจากไหนนะคะ ก็รายงานตัวได้ค่ะ Kru Sunny ทักทายจากประเทศอังกฤษนะคะ ที่อังกฤษตอนนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงตลอดนะคะ อืม เสียง Kru Sunny ก็ยังเหมือนคนเป็นหวัดเช่นเดิมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนในคลิปนี้นะคะ ก็เป็น random นะคะ ข้อความในวันนี้นะคะ เป็นคลิป random ไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ และก็เป็น timeless ถ้าคุณมีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ ครูครูบาอาจารย์ต้องการส่งสารนี้ถึงคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคลิป random นะ ฉะนั้นอาจจะตรงกับบางท่าน หรือไม่ตรงกับบางท่าน หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นได้ ฉะนั้นฟังเป็นไกด์ไลน์ค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ นางฟ้าทูตสวรรค์ จงอนุญาตและเปิดทางให้ Kru Sunny ได้ดูพลังงานของคนในคลิปนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรด้วยเถินสาธุ สาธุ เจ้าชะตาพลังงานตอนนี้เป็นอย่างไร สาธุ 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 Kru Sunny จะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมาย ขอดูพลังงานสามใบนะคะ เรามาดูใบแรกกันเลย เป็นพลังงานสี่ถ้วย Four of Cups นะคะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังคิดทบทวนในชีวิตอยู่นะคะ ว่าต้องการอะไรกันแน่กับชีวิต <coughs> ที่ผ่านมาเป้าหมายที่วางไว้ ลงมือทำแล้วมันก็ไม่สำเร็จ มันล้มระเนระนาดนะ วันนี้คุณมานั่งทบทวนค่ะ ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่กับชีวิต เป้าหมายของคุณคืออะไร การประสบความสำเร็จในชีวิต การมีชีวิตที่มั่นคง การมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ใช้จ่ายสิ่งใดไม่กังวล วันนี้เป็นพลังงานของคนที่กลับมาทบทวนค่ะ ว่าเป้าหมายของคุณน่ะคืออะไร คุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป้าหมายคืออะไร วันนี้คุณอยู่ในสถานการณ์เหตุการณ์ที่กลับมาถามตัวเอง กลับมาทบทวนตัวเอง ว่าต้องการอะไรกันแน่ คุณอยู่ในงานที่ใช่อยู่ไหม แล้วคุณทำไปเพื่อใคร หรือทำงานไปวันๆแบบสังกตาย เหมือนร่างที่ไร้วิญญาณ ทำไปงั้นๆ ได้เงินมากลับบ้าน ไม่มี passion ไม่มีความกระตือรือร้น หรือไม่มีความสุขในชีวิตหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่คุณถามตัวเองนะคะ ฉะนั้นคนพลังงานของคนในคลิปนี้ยังเป็นพลังงานของคนที่กำลังเหมือนหาคำตอบในตัวเองว่า คุณกำลังต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ แล้วเป้าหมายของคุณมันคืออะไร เพราะที่ผ่านมาทำบางสิ่งบางอย่างหรือทำอะไรแล้วมันไม่ มันไม่ไปอยู่ในจุดที่พีค มันไปอยู่ในจุดที่สุดยังไม่ได้ ยังไม่ถึงสักทีนะ คือทำอะไรแล้วมันยังไม่สำเร็จนั่นเอง ตามเป้าหมายนะ แต่คุณมีศักยภาพค่ะ วันนี้ไม่มีใครมาบังคับให้คุณทำอะไรก็ได้ถ้าคุณไม่อยากทำ แต่เป็นพลังงานคนที่ถ้าเอาจริง ตัดสินใจแล้วคุณทำได้คุณสำเร็จค่ะ แต่ที่มันยังไม่ไปไหนมาไหน <coughs> หรือมันยังไม่ชัดเจนเนี่ย เพราะคุณก็เหมือนกับยังลังเลแล้วยังไม่ชัดเจนนั่นเอง ว่าต้องการอะไรกันแน่ แต่เดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้ <coughs> นะ เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว คุณจะตัดสินใจได้นั่นเอง ก็ตีระฆังเป็นกำลังใจให้กับพลังงานใบแรกเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่สองกัน อืม นะ อยู่ติดถนนนะ แหม อยู่ดีรถมอเตอร์ไซค์มันก็มาได้ยังไงนะ ขออภัยเสียงนะ แต่ก็นะ ไปตามโฟลว์นะทุกคนนะ เราไม่สามารถจะห้ามฟ้าห้ามดิน ห้ามสถานการณ์ข้างนอกได้นะคะ อ่า คิงถือเหรียญนะ เป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้ว การงานก็มั่นคง การเงินก็มั่นคง บางคนก็มีงานในตำแหน่งหน้าที่ระดับสูงแล้ว หรือบางคนบางท่านทำงาน ภายใต้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชานี่แหละ แต่คุณก็สามารถจะมีฐานะที่มั่นคงได้ กับงานที่คุณทำอยู่ และสร้างเมล็ดเงินด้วยนะ เป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นคงในชีวิต ไม่ต้องกังวลกับเรื่องการใช้จ่าย ความเป็นอยู่ หรือคำพูด หรือคำวิจารณ์ หรืออะไรของใครก็แล้วแต่ เป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูง คิดอย่างไรพูดอย่างนั้น ตัดสินใจอะไรแล้วก็คือใช่ หรือถ้ามันไม่ใช่ก็เปลี่ยนแปลง adapt ทำใหม่นะ คือเป็นคนที่ปล่อยชีวิตไปตาม flow แต่คุณไม่ได้ flow แบบไม่มีจุดหมาย แต่คุณมีสติและมีปัญญาญาณในการก้าวกับทุกย่างก้าวในการดำเนินชีวิต และวันนี้คุณก็มาอยู่ในความของคำว่า อุดมสมบูรณ์ และความมั่งคั่งนะ คุณไม่ได้ไปโหยหาหรือเปรียบเทียบตัวคุณกับใครใดๆนั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่สามพลังงานของคนใบที่สาม อื้อหือ พุ่งไปข้างหน้าเท่านั้นเลยนะคะ Eight of Wands แปดไม้เท้า วันนี้ไม่ว่าอุปสรรคหรือมีสิ่งใดเข้ามาคุณพุ่งทะยานเลยนะ คุณไม่เดินถอยหลัง ไม่นั่งมาก้าวถอยหลังแล้วมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ แต่วันนี้คุณลุยไปข้างหน้านะ เหมือนนักรบเลยอ่ะ ทำให้คุณนึกถึงนักรบนะ ไพ่ใบนี้นะคะ แปดไม้นะ คือนักรบเนี่ย ถือดาบแล้วมีอาวุธแล้ว คู่ต่อสู้มาก็คือทำหน้าที่ฉะฟันดับนะทั้งนั้น แต่ไม่เอามาเป็นอารมณ์ เพราะทำตามหน้าที่ไม่ได้รู้จักกันเลยนะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้มาสื่อถึงพลังงานของคนในคลิปนี้ เป็นคนที่กระตือรือร้นมีความกระทะเยอทะยาน พุ่งทะยานเพื่อความสำเร็จในหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายมา และถ้าคุณได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นนักรบ ไปรักษาชายแดน ไปรักษาส่วนใดของประเทศก็แล้วแต่ คุณทำเต็มที่ ผลลัพธ์ออกจะมายังไง มันก็ต้องว่าไปตามความสามารถและกลยุทธ์และความกล้าหาญ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็พลังงานของคนใบที่สามเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่พุ่งทะยาน อืม พุ่งทะยานไปข้างหน้าค่ะ ไม่ว่าคุณวันนี้จะทำหน้าที่อะไร บางคนบางท่านก็ทำหน้าที่รับราชการดูแล อิสรภาพหรือปกป้องประเทศ บางคนบางท่านเป็นครูเป็นโค้ช บางคนบางท่านก็กำลังศึกษาเล่าเรียน หรือบางคนบางท่านทำงานในตำแหน่งหน้าที่ของคุณอยู่ แต่คุณมี sideline อาจจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ หรืออาจจะขายของออนไลน์ ออฟไลน์ คุณทำได้ดีค่ะ นะ ฉะนั้นเป็นพลังงานของพร้อมสู้พร้อมลุย ไม่ย่อท้อนะ และบางคนบางท่านก็สำเร็จมาครึ่งทางแล้ว ที่เหลือก็ฝึกต่อไป คิดดีพูดดีทำดี สามคำนี้นะ เป็นเกราะป้องกันภัยให้คุณได้อย่างดีเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันนะ ใครพลังงานใช่พลังงานตรง เรามารับข้อความกันต่อ กับหัวข้อในวันนี้ จักรวาลกำลังจัดเตรียมของขวัญใดให้คุณเร็วๆนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามารับข้อความกันต่อ ก็ดื่มน้ำนิดหนึ่งนะ เพราะว่า <coughs> hay fever เล่นงาน ขออาราธนาครุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ นางฟ้าทูตสวรรค์ จงมาสถิตในการทำนายกับไพ่ชุดนี้ด้วยเทอญ Kru Sunny จะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมาย ขอครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ จงมาสถิตในการทำนายกับไพ่ชุดนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 อ่าขออนุญาตครูครูบาอาจารย์แล้ว และมาสถิตในการทำนายครั้งนี้ ของขวัญใดนะจักรวาลกำลังจัดเตรียมของขวัญใด ให้คุณเร็วๆนี้นะคะ คุณจะมีบัลลังก์ของตัวเอง คุณจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง และที่ที่คุณอยู่ คือที่ของคุณ ใครที่ระหกระเหินนะคะ เช่าบ้านนะ หรืออยู่ในที่อยู่อาศัยที่มันไม่ได้เป็นที่ถูกใจสบายใจ คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของขวัญที่จัดเตรียมไว้นะคะอืมคือการเปลี่ยนแปลงไปสู่บทบาทใหม่ที่ใหม่ ที่ทำให้คุณมีความมั่งคั่งในชีวิต ไพ่ใบนี้มาสื่อพลังงานของคนในคลิปนี้นะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีมีจิตใจของการเป็นผู้ให้ มีจิตใจของการเป็นคนที่ส่งต่อ ฉะนั้นพลังงานของคุณนี่สุดยอดมากๆ มีความเป็นผู้นำ มีนำตัวเองได้ นำผู้อื่นได้ และนำชีวิตตัวคุณได้นั่นเองนะ เรามาฟังข้อความกันก่อนนะ กำลังจักรวาลกำลังจัดเตรียมของขวัญใดให้แก่คุณเร็วๆนี้ เรามาดูใบที่สองนะ Ten of Cups สวยงามมากนะคะ ของขวัญที่คุณจะได้รับคือการ reunion กลับมาหาครอบครัวค่ะ ใครอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะได้กลับมาในครอบครัว มาพร้อมหน้าพร้อมตากันในถิ่นกำเนิด หรือถิ่นที่คุณเลือกแล้ว ไม่ว่าวันนี้คุณจะเกิดที่ไหนและเกิดที่ประเทศไทยแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะมีโอกาสจะมา reunion มีโอกาสที่จะได้มาเจอครอบครัวอีก หรือบางคนบางท่านอยู่ต่างถิ่นต่างแดนกลับมาเยี่ยมครอบครัวและตัดสินใจที่จะอยู่เมืองไทยเลย ก็มีความเป็นไปได้ เป็นไพ่ของความสุขอุดมสมบูรณ์ การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครอบครัว และคุณเองก็มี soul family ที่อยู่เบื้องบน คอยดูแลสนับสนุนคุณทุกเส้นทางที่คุณเลือกนั่นเองนะ สุดยอดมากๆ เรามาดูใบที่สามกัน คืออะไร The Empress โอ้โห มี Emperor แล้วก็มี Empress ขึ้นมานะคะ ตัวคุณเองเป็นคนมีปัญญาญาณเฉลียวฉลาด ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณมาใช้ ร่างกายนี่เหมือนเป็นเหมือนวัดของพ่อแม่ ดี เอ็น เอ ทุกอย่างได้รับมาจากพ่อแม่ทั้งหมด วันนี้ตัวคุณเองนะคะ เห็นศักยภาพของตัวคุณเองแล้ว ว่าคุณสามารถจะทำอะไรก็ได้ เป็นใครก็ได้ ที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ และคุณมีความเป็นจักรพรรดินีในตัวของคุณเอง และอย่างแรกที่คุณมีวินัยคือการกลับมารักตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคุณจะส่งต่อสิ่งดีๆบนโลกใบนี้เลยนะคะ ว้าวมากๆเลยนะคะ พลังงานสุดยอด จักรวาลจะนำเตรียมของขวัญใดไว้ให้คุณ การเป็นผู้นำ การมีความเฉลียวฉลาดนะ เข้ากับผู้คนได้ง่าย คุณจะเจอผู้คนมากขึ้นค่ะ และใช้ความอ่อนหวานสยบความไม่ชอบมากมายทั้งปวงนั่นเองนะคะ อืม นะ เดี๋ยวสับใหม่นะ Kru Sunny นะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กับข้อความในวันนี้ จักรวาลกำลังจัดเตรียมของขวัญใดให้คุณเร็วๆนี้นะคะ เรามาดูใบที่สี่กันนะทุกคน Six of Cups อ่า การกลับหวนมาจริงๆนะ อ่า บางคนบางท่านจะได้ย้ายนะ ถิ่นฐานกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนที่คุณเคยอยู่ อืม หลายคลิปแล้วนะ มีบางคนบางท่านที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิต บางคนบางท่านอาจจะได้กลับไปอยู่ต่าง อยู่เมืองไทยก็อาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนที่คุณ เอ่อ เคยใช้ชีวิต อาจจะหลายภพภูมิมาแล้ว มันทำให้คุณไปเกี่ยวพันไปเกี่ยวข้อง ได้มีวิถีชีวิตไปอยู่ต่างประเทศ ที่ไม่ใช่ประเทศไทย หรือบางคนบางท่านอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่นะ จะได้กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนนะ ถ้าคุณอยู่ประเทศไทย คุณจะได้กลับประเทศไทย หรือประเทศเพื่อนบ้าน ลาวเขมรกัมพูชา คุณจากมาจากที่ใด เหมือนคุณจะได้กลับไปที่นั้น เหมือนกลับไปสถานที่เดิมนะ ก็ดีมากๆนะ นะ Six of Cups เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ ใบที่ห้า มีสิ่งใดอีกนะคะ จักรวาลกำลังจะเตรียมของขวัญใดไว้ให้คุณ ของขวัญที่คุณต้องการ คุณได้รับแน่นอน จงเชื่อใจไว้ใจวางใจและศรัทธาในพลังงานของคุณเอง และพลังงานของพระผู้สร้างค่ะ นะ เรามารับข้อความเพิ่มเติมค่ะ นะ ใบที่หก มีสิ่งใดอีก Seven of Swords ตัวคุณเองมีสติปัญญา มีความรู้ความสามารถมากๆ ทุกอย่างนะคะ ที่คุณไม่เคยได้เรียนรู้มา หรือคุณสนใจบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณฟังแป๊บเดียวเนี่ย มันปิ๊งแวบแล้วมันได้คลิกข้อมูลต่างๆเลย สื่อถึงการที่คุณน่ะมีของเก่าของเดิมมาแล้ว แต่อดีตชาติทำเพิ่ม หรือมีสัญญาอะไรที่มันไปทริกเกอร์ ไปสะกิดเนี่ย คุณเหมือนจะจำได้เลยนะ ฉะนั้นก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ นี่คือของขวัญที่จักรวาลจัดเตรียมไว้ให้คุณนะ มีสิ่งใดอีกนะ มีสิ่งใดอีก Three of Cups ว้าว จะมีการเฉลิมฉลองนะทุกคน บางคนบางท่านอาจจะสำเร็จการศึกษาแล้วมีการเฉลิมฉลอง บางคนเฉลิมฉลองการได้บ้านใหม่งานใหม่นะ ไปอยู่ในภูมิใหม่ๆ ที่ใหม่ สถานที่ใหม่ คนใหม่ ทุกอย่างใหม่หมด แล้วมากบกับไพ่ Emperor อื้อหือ สุดยอดมากๆ นะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่แปด คืออะไร King of Cups ไพ่ King มาอีกแล้วนะ อืม บรรเทาความเดือดร้อน บรรเทาความทุกข์ ให้แก่บุคคลที่ใกล้ชิดนะ นี่คือตัวคุณ นี่คือของขวัญที่คุณจะรับเร็วๆนี้ คุณจะมีบทบาทเป็น อินฟลูเอนเซอร์ ช่วยเหลือผู้คนในเรื่องดูแลสุขภาพ ในเรื่องการค่าใช้จ่าย การรับและการออกไป คนในคลิปนี้จะได้เป็นกูรูเลยนะ ในเรื่องการใช้จ่ายในเรื่องเงินทองนะ ไปปลดล็อกปลดใจผู้คนได้นั่นเองนะ เรามาดูใบที่เก้ากันนะทุกคน คืออะไร โอ้โห Temperance ขึ้นมา confirm นะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแน่นอน คนในคลิปนี้จะได้ย้ายบ้านแบบกระทันหัน เปลี่ยนงานแบบกระทันหัน แต่คุณจะไปได้ไปชีวิตใหม่ที่สดใสในอีกซีกโลกหนึ่ง หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณเลือกแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะ ไม่ต้องลังเลสงสัยค่ะ ใครที่มีเกณฑ์จะย้ายบ้านนะ ก็จะได้ย้ายบ้าน ใครจะมีเกณฑ์ที่ได้รับเรื่องต่างๆนะคะ คุณก็จะได้รับมากขึ้นนั่นเองนะ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่ะ โยกย้าย หรือการย้ายบ้าน ย้ายงาน ย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่สิบ ใบสุดท้าย Page of Swords เป้าหมายชัดเจน วันนี้คุณคิดจะทำอะไร คุณไม่เคยละทิ้งเป้าหมายของคุณค่ะ ก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น และก้าวทุกก้าว คุณรู้ค่ะว่าจะนำมาซึ่งความสำเร็จ และความสำเร็จจะอยู่กับคนที่มีวินัยเท่านั้น ใครไม่มีวินัย เงินจะเดินหนีนั่นเองนะคะ ว้าวมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ ในคลิปนี้มีไพ่อะไรบ้างนะ มีไพ่ The Empress นะ มีไพ่สิบถ้วย ความสุขค่ะ ทุกอย่างคุณเป็นจักรพรรดินีนะ ความสุขมีได้ทุกวันและทุกวันเป็นวันแห่งความสุข และ Ten of Cups การได้รับบ้านใหม่ที่อยู่ใหม่ สดใสกว่าเดิม ชีวิตมีความสุข ปังปุริเยเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะ อ่า ตีระฆังดังไปถึงสวงสวรรค์นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จักรวาลกำลังจัดเตรียมของขวัญใดให้คุณเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน Kru Sunny จะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ในการเสี่ยงทายนะ ว่า จักรวาลกำลังจัดเตรียมของขวัญใดให้แก่คุณเร็วๆนี้นะคะนะก็มีผลในระยะหนึ่งเดือนถึงสามเดือนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะอืม ใบแรกไว้ตรงนี้นะ ใบที่สองนะคะ อ่ะและใบที่สาม จักรวาลกำลังจัดเตรียมของขวัญใดให้แก่คุณเร็วนี้นะ ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกนะคะนะ นะ อ่า ใบที่หนึ่งนะเป็นลาพิสลาซูรีนะ นะแล้วก็ใบที่สองนะคะ เป็นหิน อ่า สีม่วงนะคะอืมและ อันที่สามนะเป็นโรสควอตซ์นะ เป็น สีชมพูนะอืมฉะนั้น เลือกนะเลือกตามกองไพ่นะ ใบที่หนึ่ง นะหินสีน้ำเงินนะลาพิสลาซูรี และหินสีม่วงนะใบที่สองและหินโรสควอตซ์ เป็นหินที่สามนะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันนะตั้งจิตอธิษฐาน ว่าจักรวาลกำลังจะเตรียมของขวัญใดให้แก่คุณเร็วๆนี้นะคะเลือกมาหนึ่งใบนะ จากสามใบนี้ นะหนึ่งใบเท่านั้นนะ ใครตั้งจิตให้นิ่งนะ แล้วก็เลือกเลยค่ะ Kru Sunny ก็เลือกเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน ว่า เป็นอะไรนะเรามาดูคนที่เลือกใบแรกใบที่หนึ่ง marriage นะ อ่าใครที่โสดอยู่มีโอกาสจะได้รับการแต่งงานมีคู่ นะใครที่แต่งงานแล้วมีโอกาสได้ไปฮันนีมูนกัน ไม่ว่ารอบไหนอาจจะเป็นการครบรอบการแต่งงานค่ะในสามเดือนข้างหน้านี้บางคนบางท่านจะเป็นเดือนที่ครบรอบการแต่งงาน นะเดือนสิงหา ฉะนั้นคุณจะได้เฉลิมฉลองการแต่งงานสำหรับคนที่มีคู่ wedding anniversary หรือใครยังโสดอยู่ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะได้เจอคู่แท้คู่ใช่ กับระฆังวิวาเจอคนที่ใช่นั่นเองนะว้าวมากๆเลย จักรวาลจัดเตรียมไว้คุณแล้วนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูใบที่สองกัน คืออะไรโอ้โห คุณจะรับของขวัญค่ะ ของขวัญมาหลายอย่าง อาจจะเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ นะโชคลาภจากการเสี่ยงโชคลาภต่างๆมาได้หลายทิศทางเลยคุณจะรับของขวัญ นะ จักรวาลกำลังจัดเตรียมให้คุณแล้วนั่นเองเร็วๆนี้นะฉะนั้นของขวัญแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับเลยนะคะสุดยอดมากๆใครที่นะใครจะเลือกสามใบเลยก็ได้นะอืมอ่ะเรามาดูใบที่สามนะคืออะไร official person อืมบางคนบางท่านจะได้เจอคนในเครื่องแบบ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายผู้หญิงนะ เจออาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือบางคนบางท่านอาจจะรับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง official person นะมีโอกาสเป็นไปได้เลยสื่อสิ่งที่คุณจะได้รับ จักรวาลจัดเตรียมของขวัญไว้ให้คุณ การเลื่อนขั้นเริ่มตำแหน่ง การได้รับของขวัญ และการลั่งระฆังวิวาห์นั่นเองนะ อ่า ได้คำตอบกันแล้ว เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะ คนในคลิปนี้มีข้อความใดส่งท้ายถึงคนในคลิปนี้นะคะ อืม ขออนุญาตครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์จงเปิดทางให้ Kru Sunny นะ แล้วก็ส่งข้อความถึงคนในคลิปนี้ค่ะ ขอข้อความปิดท้าย สาม ใบนะคะ เรามาดูใบแรกกัน จักรวาลต้องการสื่อสารสิ่งใด Self love Let the wall fall that separate me from my own vulnerable inner child. I long to take care of myself like never before นะ คืออะไรนะคะ กลับมารักตัวเองค่ะทุกคน คนที่อยู่กับเราตั้งแต่ที่เราเกิด จนปัจจุบันนี้คือตัวของคุณเอง คือจิตของคุณค่ะ จิตภายในอยู่คุณ inner self นะ ฉะนั้นไม่ต้องไปมองหาไกลนะ คนที่รักคุณมากที่สุดนอกจากพ่อแม่แล้ว คือตัวคุณเองค่ะ self love นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบที่สองนะ คืออะไร มีข้อความไหนจากจักรวาลอีกนะคะ Grief อืม ขึ้นมาบ่อยมาก คราวที่แล้วไม่ทราบว่าคลิปไหนจำไม่ได้นะ จิตใจบางคนบางท่านมันเย็นชาแล้วไง Tears are what happen when you lie in the heart melt นะ บางคนบางท่านยังเศร้าโศกเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาในอดีตค่ะ นะ ฉะนั้นจักรวาลก็อยากบอกนะคะว่า ถ้าคุณยังเศร้ายังโศกเสียใจ ประตูแห่งโภคทรัพย์ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มันจะไม่เปิดออกค่ะ เพราะมันมีความเศร้าความทุกข์ความเสียใจมันปิดกั้นประตูนั้นอยู่ วันนี้ถ้าคุณต้องการนะ บางคนบางท่านในคลิปนี้ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของขวัญจากจักรวาล คุณต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ และวันนี้ไม่ว่าคุณจะมีอะไรมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ มันไม่ได้มากำหนดความสุขในชีวิตคุณค่ะ อยู่กับปัจจุบันและคุณจะทำได้นะ เรามาดูใบที่สามกัน Faith ศรัทธานะคะ Miraculously, amazingly, everything I need always comes. Love is depend opening me to receive beyond anything I imagine. ไพ่ใบนี้มาสื่อถึงอะไรนะคะ กูเห็นดอกบัวแล้วนึกถึงการตื่นรู้ค่ะ การตื่นรู้วันนี้คนในคลิปนี้คุณเป็นดอกไม้ที่บานแล้วค่ะ กว่าจะบานได้นะทุกคนนึกภาพพร้อมกันกับครู ดอกบัวมันไม่ได้บานในวันเดียวนะ กว่าจะบานเนี่ยเขาต้องเป็นบัวใต้น้ำมาก่อน ผ่านโคลนตม กว่าจะชูช่อออกดอกให้เราได้ชื่นชมได้ ใช้เวลา ตัวคุณเองก็เช่นกัน วันนี้ให้เวลาตัวเองค่ะ เชื่อและศรัทธาในตัวของคุณเองก่อน คุณสามารถจะศรัทธาสิ่งนอกกายได้นะ องค์เทพต่างๆ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ นะ พระอานนท์ ใครก็แล้วแต่ในศาสนาพุทธ หรือศาสนาใดที่คุณนับถือ ศรัทธา คือสารเริ่มต้นนะคะ ในการที่ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ ก็ครูครูบาอาจารย์มาปิดท้ายแล้วนะคะ Kru Sunny ก็กราบขอบคุณ ครูครูบาอาจารย์จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้เตรียมของขวัญ นะให้แก่กัลยาณมิตรในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณที่มาส่งพลังงานดีๆ ในคลิปนี้นะคะครูครูบาอาจารย์ และ Kru Sunny ก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่อยู่รับฟังจนจบนะคะ และมีเอาข้อความบางส่วนบางตอนอาจจะไปตรงจิตตรงใจปลดล็อกปลดใจของคุณได้นั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกการรับฟัง และท้ายนี้ Kru Sunny ขอให้พรทุกคนทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ทั้งมีจิตประภัสสรจากภายในสู่ภายนอก และมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เป็นมหาเศรษฐีใจบุญกันทุกท่านทุกคนนะคะ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Kru Sunny ในการทำคลิปนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ